บทที่ 4929 ตอน สอนบทเรียนที่สมบูรณ์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 1000 นิยายไว้ด้วย เย่เฉินพูดอีกครั้ง แม่ไปเถอะฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ โทรหาลูกค้าของฉันระหว่างทางเพื่อดูว่าเขาสามารถช่วยคิดวิธีใดได้บ้าง และพยายามปล่อยคุณโดยเร็วที่สุด ฉันจะไปรับคุณโดยตรงและกลับไปที่ Providence ในความเป็นจริงเย่เฉินมาถึงสถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลล์ แล้วในเวลานี้พร้อมกับเขายังมีเฟยเจี้ยนจงจากตระกูลเฟยทั้งสองยืนอยู่ในห้องทำงานของพัสดีในเวลานี้ มองดูสนามเด็กเล่นของเรือนจำทั้งหมดจากมุมสูง มาหลาน รู้สึกกังวลมากเมื่ออยู่หน้าโทรศัพท์สาธารณะในขณะที่เย่เฉินมีมุมมองแบบพาโนรามาสำหรับเย่เฉินถ้าเขาต้องการพาหมาหลานออกไปด้วยประโยคเดียวเฟยเจี้ยนจงสามารถทำให้ผู้คุมปล่อยเขาทันทีภายใน10 วินาที แต่สำหรับเย่เฉินมันราคาถูกเกินไปสำหรับหมาหลานหมาหลานคือคนที่มักจำว่ากินอะไรไม่สู้ถ้ามีประโยชน์เพียงเล็กน้อยก็จะเสียวิจารณญาณไปโดยสมบูรณ์ถึงแม้จะเลียเลือดด้วยปลายมีดหรือเอาอาหารจากปากเสือ ตราบใดที่เธอได้ลิ้มรสผลประโยชน์เธอจะมีความกล้ามากขึ้นเรื่อยๆยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเสพติดมากขึ้นเท่านั้นเช่นเดียวกับครั้งนี้ที่ราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลล์หากเธอเป็นอาหารและรู้วิธีก้าวหน้าและถอยหนี หากเธอรู้วิธีรับมันโดยเร็วที่สุดเจมไว้พบเธอครั้งแรกก็พร้อมปล่อยจากคุกให้รีบออกจากที่นั้นถูกและผิด อย่างไรก็ตามเนื่องจากเธอโลภในอิทธิพลพิเศษของเธอในสถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลล์ เธอจึงริเริ่มเพื่อขอให้ปล่อยตัวเธอออกจากคุกในความคิดของเย่เฉินมันเป็นเรื่องที่โง่เขลาอย่างยิ่งถ้าคุณไม่ใช้โอกาสนี้สอนบทเรียนให้หมาหลานคราวหน้าจะไม่มีความทรงจำยาวๆให้หมาหลาน ดังนั้นเย่เฉินจึงได้วางแผนการแสดงเรียลลิตี้ทั้งชุดสำหรับหมาหลานไว้ล่วงหน้าแต่ตอนนี้มันเพิ่งเข้าสู่ขั้นตอนวอร์มอัพเท่านั้นตอนนี้เขาไอทางโทรศัพท์แต่ยังทำให้หมาหลานหวาดกลัวเสียใจมากยิ่งขึ้น และต้องสอนบทเรียนที่สมบูรณ์ให้กับเธอมาหลันรู้สึกเสียใจมากในตอนนี้แต่ตอนนี้สายเกินไปที่จะพูดอะไรตอนนี้เธอทำได้เพียงฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่เย่เฉินและสำลัก ลูกเขยที่ดีเจ้าต้องรีบไปแล้วไม่อย่างนั้นได้แต่รอแม่เท่านั้นศพถูกเก็บทันทีที่เขาพูดจบเงาดำก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาของหมาหลานจากนั้นโทรศัพท์ที่อยู่ในมือของเขาก็ถูกกระชากออกไป ก่อนที่หมาหลานจะฟื้นขึ้นมาได้อีกฝ่ายก็วางสายไปแล้วจากนั้นก็เตะหมาหลานที่ท้องเตะหมาหลานไปไกลๆและพูดอย่างประชดประชันว่านี่เป็นโทรศัพท์สาธารณะคุณควรเป็นบ้านของตัวเองอะไรนะยังไม่จบ หมาหลานล้มลงกับพื้นโย่เพียงเพื่อจะมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อเธอลุกขึ้นเตะตัวเองปรากฏว่าจางน้อยที่ตบเขาเมื่อครู่นี้หมาหลานโกรธเล็กน้อยและพล่องออกมา จางอันฉีคุณไปไกลเกินไป ฉันกำลังโทรหาครอบครัวของฉันเกี่ยวอะไรกับคุณผู้หญิงที่ชื่อจางอันฉียิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างเย็นชาว่าฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฉัน พูดอย่างนั้นเธอจ้องมาที่หมาหลานด้วยฟันที่ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันและดุว่า แม่รู้ไหมว่าแม่คิดว่าจะคลุมตัวฉันได้เลยขอให้เธอช่วยและสั่งสอนแมนดี้ในห้องขังของเราถึงบทเรียนอันยากลำบากกินข้าวแต่ตอนนี้ ผู้สนับสนุนของคุณหายไปและตอนนี้มีคนจำนวนมากรอที่จะสอนบทเรียนให้คุณ คุณเคยคิดไหมว่าเราจะทำอะไรเมื่อแมนดี้กลับมาจากห้องพยาบาล แมนดี้นั่นเธอถูกคุมขังที่สถาบันเบดฟอร์ดฮิลล์มา2 หรือ 3 ปีแล้วเธอมีนักโทษดีๆมากมาย คนพวกนั้นไม่กล้าช่วยเธอต่อต้านฉันมาก่อนเพราะพวกเขากลัวคนรอบข้างคุณตอนนี้พวกเขาออกจากคุกแล้ว และเมื่อแมนดี้กลับมาเธอจะเรียกเพื่อนนักโทษมาแก้แค้นฉันอย่างแน่นอนและฉันเกรงว่าจุดจบของฉันจะน่าอนาถ บอกว่าตีตรงนี้เธอเหยียบหน้าอกของหมาหลานแล้วตะโกนอย่างโกรธเคือง แม่แกทำร้ายฉันจริงๆนะรอเดี๋ยวฉันจะทำให้ชัดเจนต่อหน้าทุกคนไม่ใช่ฉันหรอกที่จะสอนบทเรียนให้นายแมนดี้แกไม่ชอบแมนดี้ต่างหากละถ้าพูดตรงๆฉันจะปล่อยนายไปไม่งั้นฉันจะหักขาหมานาย บทที่ 4930 ตอนจิตใจมนุษย์ช่างเลวร้ายเพียงใดสำหรับจางอันฉีสิ่งที่เธอกังวลมากที่สุดตอนนี้คือการป้องกันตัวเอง เมื่อแมนดี้ที่บาดเจ็บกลับมาเธอจะแก้แค้นให้ตัวเองอย่างแน่นอน และเธอที่สูญเสียผู้สนับสนุนไปไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอเลยดังนั้นสิ่งเดียวที่เธอทำได้ในตอนนี้คือทำตัวให้ห่างจากมัน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการปล่อยตัวทุกคนกำลังดูจากสนามเด็กเล่นและแทบรอไม่ไหวที่จะทำอะไรให้หมาหลานในภายหลังถ้าตีหมาหลานอย่างรุนแรงต่อหน้าทุกคนในเวลานี้ก็เท่ากับบอกทุกคนด้วยการปฏิบัติจริงว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหมาลาน หากคุณบังคับให้หมาลานไปกล่าวโทษในที่สาธารณะอีกครั้งความเสี่ยงของเธอจะลดลงอย่างมาก ฉันรอแมนดี้ไม่ไหวแล้วจริงๆฉันคุกเข่าอ้อนวอนขอความเมตตาจากเธอบางทีฉันอาจจะรอดพ้นจากภัยพิบัตินี้ได้ ในเวลานี้เองเท่านั้นที่หมาหลานเข้าใจว่าจิตใจมนุษย์ช่างเลวร้ายเพียงใดเธอมีกระดูกสันหลังที่หายากและดุฟันของเธอด้วยฟันที่ขบ จางอันฉีคุณอยากให้แม่ของฉันโทษคุณคุณแค่ฝัน คุณเป็นคนที่คุกเข่าต่อหน้าฉันและขอร้องฉันเพื่อช่วยแก้ไขแมนดี้นั่นถ้านายอยากให้ฉันรับผิดต่อหน้าทุกคนบอกเลยไม่มีประตู จางอันฉีไม่ได้คาดหวังว่าหมาหลานจะกล้าที่จะเปิดเผยเรื่องราวเบื้องหลังของเธอในที่สาธารณะและเธอก็โกรธทันทีเตะหมาหลานอีกครั้งชี้มาที่เธอและดุว่า หมาถ้าคุณติดความตายด้วยตัวเองอย่าโทษฉันที่ไร้ความปราณี หลังจากพูดจบนางก็ขยิบตาให้ทั้งสองคนข้างๆและพูดเสียงดังว่าทุบตีให้ตาย อีกสองคนยังคงกังวลเล็กน้อยในเวลานี้และหนึ่งในนั้นก็กระซิบว่า แองจี้ไม่ควรเริ่มตอนนี้เราควรรอสักครู่หรือถ้าเราถูกผู้คุมเห็นเราจะเป็นมีปัญหา จางอันฉีดุด้วยเสียงต่ำไม่ตายสิคุณเสียสติไปแล้วเหรอปัญหาตอนนี้ไม่ใช่ผู้คุมเลยตอนนี้เราต้องให้ทุกคนเห็นว่าเราสอนหมาหลานอย่างไรมิฉะนั้นในกรณีที่หมาหลานกลับมาก่อนแมนตี้ กลับมาจะทำยังไงถ้าออกจากคุกได้เมื่อแมนดี้ไม่มีที่แก้แค้นเราจะถูกตำหนิอย่างแน่นอนถ้าเราสามารถช่วยเธอสอนบทเรียนที่ยากแก่หมาลานต่อหน้าทุกคนเมื่อแมนดี้กลับมาเราสามารถบอกเธอว่าเราได้แก้แค้นเธอแล้ว อีกสองคนก็รู้สึกตัวขึ้นทันทีโดยไม่พูดอะไรเลยพวกเขารีบเร่งขึ้นชกต่อยและเตะหมาหลานในสำนักงานชั้นบนเย่เฉินเห็นว่าหมาหลานถูกผู้หญิงตะวันออกหลายคนทุบตีและถามเฉินจื่อตรงข้างๆเขาด้วยความประหลาดใจ ผู้หญิงพวกนั้นคืออะไรทำไมพวกเขาถึงโจมตีแม่ภรรยาของฉันเฉินจื่อตงดูประหลาดใจและกล่าวว่าคุณฮุยเย่ผู้หญิงเหล่านี้เป็นเพื่อนร่วมชาติที่แม่บุญธรรมของคุณช่วยเหลือพวกเขาเคยถูกรังแกมามากที่นี่ ต่อมาแม่สามีของคุณสั่งให้เราดำเนินการและช่วยเหลือพวกเขาแก้ปัญหาได้หัวหน้าห้องขังก็ปล่อยให้พวกเขาเข้ามาแทนที่คนอื่นด้วยเย่เฉินขมวดคิ้วและพูดว่าหมายความว่าแม่ภรรยาของฉันใจดีกับพวกเขาใช่ไหม ใช่เฉินจื่อตงพยักหน้าโดยไม่ลังเลและกล่าวว่าพวกเขาเคยอยู่เคียงข้างแม่ภรรยาของคุณทุกครั้งที่ถึงเวลาทานอาหารหรือปล่อยอาหารพวกเขาเอาใจใส่มากฉันไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆพวกเขาก็จู่โจมแม่ภรรยาของคุณ เย่เฉินพยักหน้าและพูดอย่างเย็นชาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามมันต้องได้รับการล้างแค้นดังนั้นเรามาเริ่มแผนบีกันเถอะเมื่อเฟยเจี้ยนจงได้ยินเรื่องนี้เขาก็พูดกับพัสดีเป็นภาษาอังกฤษทันทีว่าแผนบี พัสดีตกลงโดยไม่ลังเลและหยิบเครื่องส่งรับวิทยุออกทันทีเพื่อออกคำสั่งเล็กน้อยและเย่เฉินหันกลับมาและพูดกับทหารหญิงของวังว่านหลง เจ้าทำตามแผนทางเลือกด้วยและสอนบทเรียนดีๆแก่ข้าสำหรับไอ้สารเลวพวกนี้ ทั้งสามพูดทันทีลูกน้องเชื่อฟังพูดจบเขาก็หันหลังเดินออกไปทันทีในขณะนั้นสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นในสนามเด็กเล่นและผู้คุมหลายคนรีบวิ่งออกจากประตูและวิ่งไปที่หมาหลานซึ่งถูกล้อมและทุบตี และควบคุมโดยตรงทั้งสามคนที่กำลังทุบตีหมาหลานจางอันฉีไม่ได้ตื่นตระหนกเลยในเวลานี้เธอรู้ดีว่าเมื่อเธอต่อสู้ในเวลานี้ผู้คุมจะไม่เพิกเฉยต่อมันอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามในความเห็นของเธอมันไม่สำคัญแม้ว่าเธอจะถูกกักขังโดยผู้คุม ท้ายที่สุดเธอตีหมาหลานในที่สาธารณะเพราะเธอต้องการแสดงทัศนคติของเขา